สวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเพื่อโลกเพื่อเรานะครับรายการที่จะพาคุณผู้ชมไปทุกคนทุกแห่งทั่วประเทศไทยนะครับในการติดตามแนวทางการแก้ไขปัญหาที่เกี่ยวข้องกับสภาพแวดล้อมและพลังงานนะครับซึ่งแต่ละจุดในพื้นที่ประเทศไทยมีหลายแห่งนะครับที่มีปัญหาที่เกิดขึ้นช่วงแรกของรายการนะครับช่วงลงพื้นที่เดี๋ยวเราจะติดตามทีมงานของเรานะครับไปที่จังหวัดสมุทรสาครกันครับ
ช่วงลงพื้นที่สนับสนุนโดยคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน
สมุทรสาคร จังหวัดที่มีโรงงานอุตสาหกรรมมากกว่า ห้าพัน แห่ง ซึ่งส่วนใหญ่ต้องการใช้พลังงานในการผลิต และหากต้องการลดต้นทุนให้ต่ำลง หลายแห่งจึงเลือกใช้ถ่านหินทดแทนพลังงานจากเชื้อเพลิงอื่นๆ เนื่องจากมีราคาที่ถูกกว่า นี่จึงเป็นสาเหตุที่ทำให้ถ่านหินเข้ามามีบทบาทสำคัญในด้านการผลิตของโรงงานอุตสาหกรรมจำนวนมาก ดังนั้นการขนส่งถ่านหินจึงเริ่มทวีความสำคัญมากขึ้นตามไปเช่นกันและนั่นก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่นำไปสู่ปัญหาด้านสิ่งแวดล้อม มลพิษจากฝุ่นละออง รวมถึงผลกระทบต่อภาคเกษตรกรรมและภาคการประมง ในพื้นที่จังหวัดสมุทรสาคร และเมื่อไม่นานมานี้จึงเกิดการประท้วงครั้งใหญ่ขึ้นของกลุ่มผู้ประกอบการประมง เรื่องนี้จึงกลายเป็นเรื่องร้อน และเป็นเรื่องที่สังคมจะละเลยไม่ได้อีกต่อไปสำหรับผลกระทบที่เกิดขึ้นจากการขนส่งถ่านหิน ตามคำบอกกล่าวของคนในพื้นที่ ถูกแบ่งออกเป็นผลกระทบทางน้ำ ทางอากาศ และเศรษฐกิจ โดยผลกระทบทางน้ำได้แก่ สัตว์น้ำลดจำนวนน้อยลง และตายเป็นจำนวนมาก ทำให้ผู้ประกอบการประมงเดือดร้อน หาสัตว์น้ำได้น้อยลงกว่าเดิม อีกทั้งปากอ่าวแม่น้ำและทะเลสกปรก และเกิดสารพิษตกค้างในแหล่งน้ำ ที่เป็นสาเหตุให้วัฏจักรของสัตว์น้ำในระบบนิเวศเปลี่ยนแปลงไปในทางลบ ส่วนผลกระทบทางอากาศ ก่อให้เกิดการฟุ้งกระจายของฝุ่นละอองถ่านหินจำนวนมาก นำมาซึ่งผลเสียต่อสุขภาพ และสร้างความรำคาญให้กับประชาชนในการดำเนินชีวิตประจำวัน อาทิ ไม่สามารถกรองน้ำฝนดื่มได้ เพราะมีฝุ่นละอองจากสารพิษตกค้าง และผลกระทบต่อเศรษฐกิจ เนื่องจากไม่สามารถประกอบอาชีพการประมงหรือการเกษตรได้ จึงทำให้รายได้ลดน้อยลงไป นอกจากนี้การขนส่งถ่านหินยังเป็นสาเหตุของสภาวะโลกร้อนอีกด้วย เนื่องจากถ่านหินมีพลังงานความร้อนในตัวอยู่แล้ว เมื่อโดนความร้อนอีกก็จะก่อให้เกิดก๊าซซัลเฟอร์ไดออกไซด์ที่รวมตัวกันเป็นกำมะถัน แล้วเกิดฝนกรด ซึ่งจะเกิดผลกระทบต่อเกษตรกรชาวสมุทรสาคร ผู้ปลูกเลี้ยงกล้วยไม้เพื่อการส่งออกแต่ถ่านหินนอกจากจะให้โทษแล้วก็ยังมีคุณประโยชน์ในเรื่องของพลังงานที่มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อชีวิตประจำวัน ดังนั้นการทำให้ทั้งคุณประโยชน์และโทษสามารถอยู่คู่กันไปได้อย่างสมดุลจึงเป็นเรื่องสำคัญ ซึ่งแนวทางการแก้ไข หรือวิธีการเยียวยาในเรื่องนี้มีทางออก ซึ่งขณะนี้จังหวัดสมุทรสาครได้มีการดำเนินการแก้ไขเรื่องนี้อย่างเข้มข้น ด้วยการทำความเข้าใจร่วมกัน เพื่อให้ทุกฝ่ายอยู่ร่วมกันได้อย่างลงตัว
ทั้งหมดก็เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นที่สมุทรสาครนะครับโดยเฉพาะเรื่องของมลภาวะที่เกี่ยวข้องกับฝุ่นละอองนะครับซึ่งช่วงหน้าครับเดี๋ยวเราไปติดตามแนวทางการแก้ไขปัญหากันนะครับซึ่งจะไปพูดคุยกับทางประธานหอการค้าจังหวัดสมุทรสาครนะครับคุณสุนทรวัฒนาพรช่วงนี้พักสักครู่ครับ